สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมของดอลตันและทอมสันนะครับ มาดูข้อหนึ่งนะครับ จอห์นดอลตันนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้เสนอทฤษฎีอะตอมเพื่ออธิบายการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมวลของสารก่อนและหลังทำปฏิกิริยา กำหนดข้อความบางส่วน เน้นนะครับทุกคนบางส่วนนะ ทางทฤษฎีนี้ก็จะมีข้อความ A อะตอมแบ่งแยก ทำให้สูญหายไม่ได้ ข้อความ B อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกันเช่นมวลเท่ากัน ข้อความ C อะตอมของธาตุต่างชนิดกัน มีสมบัติต่างกัน และข้อความ D สารประกอบเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดทำปฏิกิริยาเคมีกันในอัตราส่วนที่เป็นตัวเลขลงตัวน้อยๆ จากภาพนะครับให้นักเรียนพิจารณาแล้วนำตัวอักษร A ถึง D หน้าทฤษฎีมาเขียนในตารางให้ถูกต้องตามภาพ ก็สามารถที่จะเลือกได้มากกว่าหนึ่งตัวอักษรในหนึ่งข้อนั้นนะครับ มาดูภาพแรก ภาพแรกที่กำหนดมาให้ก็จะเป็นอะตอมของ x อะตอมของ y แล้วก็สารประกอบที่เกิดจาก x และ y ดังนั้น ข้อความต่อไปนี้ก็คือ A B C และ D อันไหนที่มันสอดคล้องกับภาพนี้มาดูข้อความแรก อะตอมแบ่งแยกและทำให้สูญหายไม่ได้ อะตอม x สีเทา ทุกคนเห็นไหม ก็เป็นอะตอม x สีเทาแต่มันอยู่ในโมเลกุลของสารประกอบ อะตอม y สีแดงก็ยังเป็นอะตอม y สีแดงเท่าเดิม แล้วแบ่งแยกได้ไหมครับถ้าแบ่งแยกได้แสดงว่าข้างในอะตอมต้องมีอะไร อยู่เพิ่มเติมแต่ตรงนี้ไม่ว่าจะ x หรือ y ในอะตอมเนี่ยเราไม่เห็นอะไรอยู่เพิ่มเติมแล้วแสดงว่าภาพ A อ่ะภาพดังภาพเนี่ยข้อความ A ก็จะมีความสอดคล้องนะครับกับภาพที่กำหนดให้ เหตุผลก็เพราะว่าอะตอม x และ y เนี่ยไม่ได้มีอนุภาคใดเป็นองค์ประกอบนะครับ และ จะเห็นว่าในการเกิดสารประกอบเนี่ย x และ y ก็ยังมีเท่าเดิมอยู่ อ่ะต่อไปมาดู ข้อความ B อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกันอันนี้ ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะตอม x เหมือนกันเนี่ยสีเทาเหมือนกันขนาดเท่ากันอะตอม y เหมือนกันนะครับก็เนี่ยสีแดงเหมือนกันดังนั้นข้อความ B ก็จะสอดคล้องกับภาพนี้ เหตุผลก็คือ x เท่ากันทุกอะตอมเนี่ยอะตอมของ x มันเท่ากันทุกอะตอมแล้วก็ y ก็เช่นเดียวกันนะครับเท่ากันทุกอะตอมนั้นสมบัติมันก็จะเหมือนกัน อันนี้ถ้าข้อความ C อะตอมของธาตุต่างชนิดกันจะมีสมบัติต่างกันคราวนี้เราก็เปรียบเทียบ x กับ y เราจะเห็นว่า x กับ y มันจะมีความแตกต่างกันถูกไหมครับดังนั้นข้อ C นะครับก็สอดคล้องกับ ภาพที่กำหนดมาให้นะครับเพราะว่า x และ y มีขนาดไม่เท่ากัน นะส่วน D เนี่ยในการเกิดสารประกอบเนี่ยก็คือ x กับ y มีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดก็คือธาตุ X และ Y เป็นองค์ประกอบถูกไหม อัตราส่วนระหว่าง X กับ Y ก็จะคงที่เห็นไหมก็คือมี Y หนึ่งอะตอม X สองอะตอม ทุกทุกสารประกอบดังนั้น D ก็สอดคล้องนะครับเพราะว่าสารประกอบที่เกิดจากอะตอมของธาตุ X และ Y ซึ่งเป็นธาตุต่างชนิดกันอัตราส่วนระหว่าง X กับ Y ก็จะเป็นสองต่อหนึ่ง มาดูอีกภาพหนึ่งครับทุกคน เอ่อถ้าเราดูจากข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุลิเธียม แต่ทุกคนจะเห็นนะครับว่าลิเธียมทั้งสามอะตอมเนี่ย มันจะมีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากัน นะหรือทุกคนดูจากรูปตรงนี้ก็ได้ ดังนั้น จาก ภาพที่กำหนดมาให้ ข้อที่สอดคล้องมาดู A สอดคล้องไหมครับ อะตอมแบ่งแยกไม่ได้อันนี้ ต้องไม่สอดคล้องเพราะในอะตอมประกอบด้วยนิวตรอนและโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนที่เราเห็นตามภาพนี้ ข้อ B อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกัน นี่ก็อะตอมลิเธียมนี่ก็ลิเธียมลิเธียมทั้งสามอะตอมเป็นไงครับ สมบัติต้องต่างกันเพราะอย่างน้อยจำนวนอนุภาคที่เป็นองค์ประกอบก็คือนิวตรอนและโปรตอน ที่เราเห็นในภาพเนี่ย ผลรวมไม่เท่ากันหรือรู้จักแค่ตัวอย่าง นิวตรอนก็ได้นิวตรอนแต่ละอะตอมไม่เท่ากันถูกไหม อะตอมของธาตุต่างชนิดกันบอกได้ไหมครับไม่ได้เพราะสามอะตอมนี้เป็นอะไร ลิเธียมเหมือนกันทั้งหมด สำหรับการเกิดสารประกอบล่ะสามารถอธิบายจากภาพนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่านี่คืออะตอมของลิเธียมลิเธียมดังนั้น A B C D เนี่ยมันจะไม่มีภาพไหนที่มีความสอดคล้องกับ อ่ะมันจะไม่มีข้อความไหนที่สอดคล้องกับภาพนี้เลยนะ เหตุผลก็เนื่องจากว่าอะตอมทั้งสามเป็นอะตอมของลิเธียมซึ่งมีโปรตอนและนิวตรอนเป็นองค์ประกอบจึงไม่สอดคล้องกับ A นะครับแล้วก็อะตอมทั้งสามเนี่ยเป็นธาตุลิเธียมเหมือนกันแต่จำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันนั้นจากภาพแสดงว่าอะตอมทั้งสามเนี่ยมันเป็นไอโซโทปของธาตุลิเธียมซึ่งมันก็จะไม่สอดคล้องกับ B ที่เราบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีสมบัติเหมือนกันเนาะ ส่วน C กับ D เนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายความสอดคล้องและไม่สอดคล้องจากภาพได้นะครับ มาดูข้อสองครับทุกคน จงระบุองค์ประกอบในรูปแสดงการทดลองในหลอดรังสีแคโทดตามหมายเลขที่ปรากฏหมายเลขหนึ่งเขาให้ระบุว่าคืออะไร หมายเลขสองคืออะไรทุกคนสังเกตนะครับตรงนี้แหล่งกำเนิดไฟนะครับที่ครูพยายามบอกว่าเราจะดูที่ขั้วไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟก่อนนั่นแสดงว่าตรงนี้เขาเขียนมาให้เราแล้วก็คือเป็นแคโทดก็คือเป็นโลหะที่ทำขั้ว นะครับต่อไว้กับขั้วลบ นั้นตรงนี้เป็นโลหะแอโนดดังนั้นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งตรงเนี้ย มันเป็นอนุภาคที่รอดออกมาจากรูแคโทดก็คืออนุภาคที่วิ่งมาที่แคโทดก็คืออนุภาคที่วิ่งมาที่ขั้วลบแสดงว่าอนุภาคนี้ก็จะมีประจุเป็นบวกนั้นเราจะตอบเป็นรังสีแอโนดหรือรังสีบวกก็ได้ หมายเลขสองก็คือโลหะที่ใช้ทำขั้วซึ่งเป็นโลหะที่ขั้วแอโนดนั่นเอง สองจุดสาม นะครับเมื่อเปลี่ยนชนิดของแก๊สในหลอดรังสีแคโทดจะมีผลทำให้รังสีที่วิ่ง เข้าหาแผ่นแอโนดก็คือมาตรงนี้ มีค่าประจุต่อมวลเปลี่ยนหรือไม่และรังสีดังกล่าวคือรังสีอะไร อนุภาคที่มันจะวิ่งมาที่แอโนดเนี่ยจะต้องมีประจุเป็นลบเพราะแอโนดต่อไว้กับขั้วบวกจากแหล่งกำเนิดไฟถูกไหมครับดังนั้น รังสีที่เราพูดถึงหรืออนุภาคที่เราพูดถึงเนี่ย ก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ใน <coughs> ภาพเนี้ย ค่าประจุต่อมวลก็จะคงที่ถูกไหมก็คือไม่เปลี่ยนแปลง และและ รังสีนี้ นะครับเราจะเรียกว่าอนุภาคอิเล็กตรอนเนาะ อ่ะคราวนี้ มาดูข้อข้อสามนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาการนำไฟฟ้าของแก๊สในหลอดรังสีแคโทดได้ดังภาพเขาก็กำหนดมวลอิเล็กตรอนกำหนด มวลโปรตอนและก็กำหนดค่าประจุของอิเล็กตรอนมาให้ สามจุดหนึ่ง การทดลองตามภาพ ที่หนึ่งสรุปได้ว่าอย่างไร ทุกคนเน้นนะครับข้อนี้เขาถามว่าสรุปแล้วเราจะต้องใช้ผลการทดลองนี้ไปสรุป จากผลการทดลองเนี่ย ตัวอนุภาคที่ลอดออกมาจากรูแอโนดทุกคนเห็นไหม ที่วิ่งมากระทบฉากเรืองแสงเนี่ยมันเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้านั้นเราก็จะต้องสรุปผลจากการทดลองแสดงว่ารังสีนี้จะต้องมีประจุเป็นลบถูกไหมครับเพราะมันวิ่งหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า สามจุดสอง นะครับจงเปรียบเทียบค่าประจุต่อมวลของรังสีที่ปรากฏบนฉากเรืองแสง ทั้งสองภาพ อ่ะภาพที่หนึ่งอ๋อเขาระบุมาด้วยว่า เอ่อในหลอดรังสีแคโทดเนี่ย บรรจุแก๊สที่ใช้ก็คือแก๊สไฮโดรเจนเหมือนกัน อ่ะภาพที่หนึ่ง มันคือ อนุภาคที่มีประจุลบถูกไหมครับเนี่ยที่มันวิ่งลอดออกมาจากรูแอโนดเนี่ยหรือดูจากตรงนี้ก็ได้ที่มันเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า อนุภาคที่มีประจุเป็นลบมันก็คือ อนุภาคอิเล็กตรอนถูกไหมครับนั้นประจุต่อมวลนะครับก็จะเป็นประจุของอิเล็กตรอนต่อมวลอิเล็กตรอนนะ แต่ถ้าเป็นภาพที่สองทุกคนครับ เมื่อเราใช้แก๊สไฮโดรเจนตัวนี้นะอนุภาคที่ลอดออกมาจากรูแคโทด อนุภาคที่จะวิ่งมาที่แคโทดได้ก็ต้องมีประจุเป็นบวกเพราะแคโทดมันเป็นลบถูกไหมครับนั้นไอ้ที่ลอดออกมาจากรูเนี่ยมันจะต้องมีประจุเป็น บวก หรือมันคือรังสีบวกนั่นเองถูกไหม คราวนี้ประจุต่อมวลมันเกิดจากอะไรถ้าเป็นรังสีบวก ประจุต่อมวลของรังสีบวกเนี่ยมันจะเกิดจาก แก๊สที่บรรจุภายในหลอดถูกไหมนั่นนี้คือแก๊สอะไรครับแก๊สไฮโดรเจนซึ่งจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ทุกคนจะเห็นว่าไฮโดรเจนมีหนึ่งโปรตอนและหนึ่งอิเล็กตรอนเป็นองค์ประกอบดังนั้นถ้าเราหาประจุต่อมวลของอนุภาคนี้มันก็คือประจุต่อมวลของโปรตอนถ้าเราบรรจุแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งประจุก็ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า นะครับ เพราะค่าประจุจะเท่ากับประจุของอิเล็กตรอน นะส่วนมวลเนี่ยเขากำหนดมา หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสี่ แล้วเราจะเห็นว่าประจุต่อมวลถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ย อิเล็กตรอนมีมวลน้อยกว่าโปรตอนแสดงว่ามันจะส่งผลทำให้ประจุต่อมวลมากกว่านั้นข้อ สามจุดสอง เนี่ยภาพที่หนึ่งนะครับจะมีประจุต่อมวลมากกว่าภาพที่สอง ต่อไปข้อสามนะจุดสามนะครับถ้าบรรจุแก๊สฮีเลียม ในหลอดรังสีแคโทดตามภาพที่สองอ่ะภาพนี้นะ รังสีที่กระทบฉากเรืองแสงมีชื่อว่า ทุกคนครับ ถ้าบรรจุแก๊สใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แก๊สไฮโดรเจนรังสีบวกที่เกิดจากแก๊สนั้นๆเราจะไม่ได้เรียกว่าโปรตอนเราจะเรียกว่าโปรตอนก็ต่อเมื่อรังสีบวกนั้นเกิดจากแก๊สไฮโดรเจนและตอนนี้เราใช้แก๊สฮีเลียม อนุภาคที่มากระทบฉากเรืองแสงตัวนี้มันก็คือรังสีบวกหรือเราจะตอบเป็นรังสีแอโนดหรือบางคนจะเขียนเป็นรังสีแคเนลก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้มาดูข้อสี่ จากการทดลองของโรเบิร์ตมิลลิแกนนะครับที่หาค่าประจุของอิเล็กตรอนโดยสังเกต หยดน้ำมันในสนามไฟฟ้าได้ผลการทดลองดังนี้ มีหยดน้ำมันที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ได้ประจุของหยดน้ำมันมา จากข้อมูลดังกล่าวจงสรุป สิ่งที่ ผู้ทดลองค้นพบก็คือเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับการทดลองของมิลลิแกนนั้นจาก จากการคำนวณหาประจุบนหยดน้ำมันเนี่ย นะครับ ทำให้เรารู้ค่าประจุของอิเล็กตรอนเพราะว่า ประจุบนหยดน้ำมันที่คำนวณออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นจำนวนเท่าของ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ นั่นแสดงว่า ประจุของอิเล็กตรอนก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์แต่ตัวเลขตรงนี้ที่มันไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรเพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนที่ไปเกาะบนหยดน้ำมันนะดังนั้นจากข้อมูลดังกล่าวสามารถที่จะสรุปสิ่งที่ผู้ทดลองค้นพบก็คือพบประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งอนุภาคซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ อ่ะต่อไปข้อห้านะครับ คลอรีนหนึ่งอะตอมจะมี สิบเจ็ด อิเล็กตรอน แต่แก๊สคลอรีนเขาเขียน ซี แอล ให้สองก็คือ ถ้าเขียนสูตรแบบนี้หมายความว่าอยู่ในรูปโมเลกุลถูกไหมครับ หนึ่งโมเลกุลจะมีสองอะตอม เนาะแต่คราวนี้เขาบอกว่าแก๊สคลอรีนสามสิบโมเลกุลจะมีอิเล็กตรอนมีค่าประจุเท่าไหร่ ดังนั้นข้อนี้เราจะหาประจุของอิเล็กตรอนคุณแนะนำนะครับว่าใช้ factor เนี่ยจะง่ายเราก็ตั้งประจุอิเล็กตรอนไว้จากสามสิบโมเลกุลของคลอรีน แต่เราจะเปลี่ยนจำนวนโมเลกุลนี้ไปเป็นจำนวน อิเล็กตรอน จากที่เราบอกว่าหนึ่งโมเลกุลประกอบด้วย สองอะตอมถูกไหมครับเท่ากับว่า หนึ่งโมเลกุลจะต้องมีอิเล็กตรอนทั้งหมดสามสิบสี่อิเล็กตรอนเราก็คูณด้วยสามสิบสี่อิเล็กตรอนต่อหนึ่งโมเลกุลโมเลกุลก็จะตัดกันเมื่อเราได้จำนวนอิเล็กตรอน เราก็นำจำนวนอิเล็กตรอนนี้ไปหาค่าประจุ แต่ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นประจุเนี่ยมันจะติดมวลมาด้วยถูกไหมครับเนี่ยจาก หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบกำลังแปด คูลอมจะมีมวลเท่ากับหนึ่งกรัม ดังนั้น เราสามารถที่จะ หามวลของอิเล็กตรอนจากจำนวนอิเล็กตรอนก่อน เพราะเขาบอกว่าอิเล็กตรอน หนึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีมวลเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบยี่สิบแปด กรัมนั้น เราจะคูณ factor ที่แสดงอัตราส่วนระหว่างมวลกับจำนวนอิเล็กตรอนเพื่อที่จะตัดจำนวนอิเล็กตรอนแล้วได้มวล เอามวลได้เปลี่ยนเป็นประจุจากตรงนี้ ก็คูณด้วย factor สุดท้ายก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบกำลังแปด คูลอมต่อหนึ่งกรัมนะตรงนี้โมเลกุลตัดอิเล็กตรอนตัดกรัมตัดก็จะได้หน่วยออกมาเป็นคูลอมก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกสาม คูณ สิบกำลังลบสิบหก คูลอมนะครับ มาดูข้อที่ หก ข้อสุดท้าย ในการศึกษาจากหลอดรังสีแคโทดโดยครั้งที่หนึ่งบรรจุแก๊สไฮโดรเจนครั้งที่สองบรรจุแก๊สนีออน โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หนึ่งหมื่น โวลต์และเปรียบเทียบค่าต่อไปนี้กอไก่ครับค่าประจุต่อมวลของรังสีแคโทด ทุกคนครับรังสีแคโทดเนี่ย ที่ภายหลังเรียกว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ไม่ว่าจะใช้แก๊สชนิดไหน ค่าประจุต่อมวลก็ต้องคงที่ถูกไหมครับ หรือไม่ว่าจะใช้ โลหะตัวไหนทำขั้วประจุต่อมวลก็ต้องคงที่ดังนั้นค่าประจุต่อมวลของการทดลองครั้งที่หนึ่งและการทดสองการทดลองที่สองเนี่ยจะเท่ากัน ส่วนข้อขอไข่ รังสีบวกของการทดลองที่หนึ่งและสองตอนนี้ไม่เท่ากันละแต่ไม่เท่ากันก็จะต้องบอกด้วยว่าอันไหนมากกว่าเนื่องจากว่าการทดลองที่หนึ่งนะครับมันเป็นแก๊สไฮโดรเจนการทดลองที่สองเป็นแก๊สนีออน รังสีบวกมันเกิดจากอนุภาคของแก๊สแก๊สที่มีมวลน้อยประจุต่อมวลก็จะมากแก๊สที่มีมวลมากประจุต่อมวลก็จะน้อยดังนั้นแก๊สไฮโดรเจนมีมวลน้อยกว่าแก๊สนีออนค่าประจุต่อมวลจากการทดลองที่หนึ่ง ที่ใช้แก๊สไฮโดรเจนจึงมีค่ามากกว่าค่าประจุต่อมวลจากการทดลองครั้งที่สองที่ใช้แก๊สนีออนนะครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเมื่อเราเจอกันในห้องนักเรียนก็สามารถเอามาสอบถามครูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ